Realme GT หก เวอร์ชันจีน เผยสเปคได้ชิปเซ็ตตัวแรงกว่า และแบตเตอรี่เยอะกว่าเวอร์ชันในประเทศไทย เตรียมเปิดตัวในช่วงสัปดาห์หน้านี้นี่เองนะครับ
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
Realme GT หก ที่มีการเปิดตัวในประเทศไทยแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็เร็วๆนี้นี่เองแหละ แต่เวอร์ชันเนี่ยสำหรับวางขายในประเทศจีนเนี่ยจะเป็นข่าวที่เรามาอัปเดตในตอนนี้นะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นย่อยที่มีการปล่อยทีเซอร์ออกมาเปิดเผยสเปคบางส่วนมาแล้วด้วยนะครับ โดยจะมีสเปค หลายๆอย่างนะที่สูงกว่าในเวอร์ชันที่วางขายในประเทศไทยด้วย โดยในเวอร์ชันของ จี ที หก เวอร์ชันจีนเนี่ยจะมีการ พื้นฐานเนี่ยคล้ายๆกับเวอร์ชันไทย โดยหน้าจอจะเป็น เอส หนึ่ง Plus นะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอ แปด ที แอล ที พี โอ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ บี โอ อี เพิ่มความแม่นยำนะครับ แล้วก็สีสันของตัวหน้าจอเนี่ยดีขึ้น ประสิทธิภาพการแสดงผลในความสว่างที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย สามารถเล่นความสว่างสู้แดดได้ถึง หกพัน นิตเลยนะครับ ในส่วนของกระจกกันรอยแบบใหม่นะครับ ที่มีความละเอียด หนึ่งสองสองศูนย์ พี นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังใช้งานได้ตามปกติแม้มือเปียกน้ำก็ตาม ตัว Realme GT หก นั้นจะมีความบางเพียงแค่ แปดจุดสี่ มิลลิเมตร บาง บางกว่าเวอร์ชันไทยเนี่ย ศูนย์ ไทยจะอยู่ที่ แปดจุดหก เนาะ ส่วนจีน แปดจุดสี่ อ่ะ แบตเตอรี่นะครับก็ใหญ่ถึง ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ที่เวอร์ชันไทย ห้าพันห้าร้อย นะ แล้วก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่แบบ Dual Cell นะครับ ประเภทซิลิคอนคาร์บอนเนี่ยของ Realme การันตีว่าใช้งานได้ยาวนานถึง สี่ ปีเลย การชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ Realme GT หก เวอร์ชันจีนนั้นจะวางจำหน่ายนะครับ โดยใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม เวอร์ชัน Global นะครับ ในส่วนที่ไทยจะใช้เป็น Snapdragon แปด เอส Gen สาม แทนนะครับ ก็ความแรงน้อยลงมาหน่อย ตัว Realme GT หก ในรุ่น RAM สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง กิกนะครับ ROM ห้าร้อยสิบสอง วางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับ ในราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และในส่วนของ Realme GT หก ที นะครับ RAM สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก สูงสุดเนี่ยวางจำหน่าย ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถซื้อได้ที่ Realme Brand Shop ทุกสาขาเลยนะครับ ในเวอร์ชันไทยนะ ก็ในส่วนของสเปคเนี่ยห่างกันไม่มาก แต่ว่าในรุ่นที่วางขายจีนอาจจะแบบดีกว่านิดหน่อยประมาณนั้นนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย